คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงโครงการจัดซื้อหนึ่งที่ดำเนินมาต่อเนื่องกว่า ห้า รัฐบาลแล้วก็คือโครงการจัดซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี ค่ะ สิ่งที่ทำให้การจัดซื้อตลอดกว่า สิบ ปีที่ผ่านมายังไม่สำเร็จ ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างเรื่องของการปรับรายละเอียดและข้อกำหนดในการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ
โครงการจัดซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี ผ่านแนวคิดนี้หลายรัฐบาล เริ่มต้นในสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร เพื่อทดแทนรถเมล์ขสมก.รุ่นเก่าที่สภาพทรุดโทรมและใช้พลังงาน เอ็น จี วี เป็นเชื้อเพลิงแทนน้ำมันดีเซล โครงการแรกเป็นรถเมล์ สองพัน คัน มูลค่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท แต่เพราะรัฐประหารความต่อเนื่องโครงการรถเมล์ขสมก.เกิดขึ้นในรัฐบาลต่อมา อดีตนายกรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวชเปลี่ยนจากจัดซื้อเป็นการเช่า หกพัน คัน วงเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท หรือเช่าคันละ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อวัน แต่ปรับลดการเช่าเพราะวงเงินสูงและถูกตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใส นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นก็ไม่ได้ให้ความเห็นชอบและให้สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพิจารณาโครงการใหม่ รัฐบาลอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอนุมัติให้ขสมก.ซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คัน วงเงิน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท แต่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าการจัดซื้อจัดจ้างอาจเอื้อประโยชน์ให้แก่เอกชนและดัดแปลงสภาพตัวรถ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพิจารณาโครงการนี้ให้กลายเป็นความหวังขสมก.และคนกรุงเทพ เมื่อมีแผนนำร่องจัดซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี ใหม่ชุดแรกจำนวน สี่ร้อยแปดสิบเก้า คัน จากจำนวนทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คัน แต่เพื่อให้เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ปราศจากข้อครหา ใช้ข้อตกลงคุณธรรม มีผู้สังเกตการณ์จากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันร่วมพิจารณาโครงการ การประมูลโครงการรถเมล์ เอ็น จี วี เดินหน้า แต่ ที โอ อาร์ ถูกปรับแก้ไขหลายครั้ง ทั้งเรื่องขนาดตัวรถ ความสะดวกผู้พิการ กลางปีที่แล้วกิจการร่วมค้า เจ วี ซี ซี ชนะการประมูลที่ราคา สามล้านห้าแสน บาทต่อคัน ต่ำกว่าราคากลาง สามล้านหกแสนห้าหมื่น บาทต่อคัน แต่ล่าสุด บอร์ดขสมก.มีมติยกเลิกการประมูลจัดซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี สี่ร้อยแปดสิบเก้า คัน หลังจากพิจารณาข้อสังเกตและท้วงติง ให้ปรับปรุงเงื่อนไขการประมูลราคาใหม่ เพื่อแก้ปัญหาการร้องเรียนและสร้างความเป็นธรรมทุกฝ่าย ทำให้การจัดซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี อาจต้องกลับมานับหนึ่งใหม่อีกครั้ง เพราะบอร์ดขสมก.มีมติให้เช่ารถใหม่จากบริษัทรถร่วมขสมก.มาวิ่งให้บริการประชาชนให้ได้ตามนโยบายรัฐบาล จนถึงขณะนี้ขสมก.มีรถเมล์เก่าถึง สามพัน คัน และบางคันมีอายุการใช้งานเกือบ สามสิบ ปี แต่การจัดซื้อก็ต้องคำนึงถึงระเบียบการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐให้คุ้มค่าและมีความโปร่งใส